มากนานมาก คือครั้งล่าสุดที่ได้เจอกันคือตอนไหนนะ เออเมื่อกี้ ไม่ใช่นี่เห็นไหม ไฟกับน้องเลย อันนี้คนเริ่ม ที่เขากำลังเดินกันมาใช่ไหมครับ They walking จริงเหรอไกลไหมครับ ไกล เอาพักก่อนนะพักก่อน คืออยากจะบอกว่าแต่ก่อนนะก็คือผมเคยอาศัยอยู่แถวนี้ แล้วบ้านบ้านบ้านคุณยายก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ก็เลยจะมาที่นี่บ่อยนะครับแต่มาที่ไรก็คือหลงมากว่าห้างใหญ่มากนะครับ ใช่ ที่นี่ที่นี่แบบมีแต่คน มีคนไทยใช่ไหม มี อ๋อมีคนจีนมีคนคนจีน คนไทย มีอะไรนะ มีดินแดงด้วย เวียดนามโอเค อาซินเจ้าซินเจ้า เอามาแล้วนี่คนโดนหลอกทั้งหลาย โดนหลอกหมดเลย ใครเป็นคนหลอกพวกเธอนะ ผมหลอกเหรอ ใครใครใครเขาบอกให้ไปขึ้นข้างบนอ่ะ เนี่ยโห เหนื่อยไหมครับ โอ้โห สู้ชีวิตมาก แล้วทำไมสุดท้ายเรามาอยู่ตรงนี้กัน ไม่มีใครรู้นะครับ สวัสดีครับ เช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อ เชิญเนาะ คุยละวา safe safe flight 八八月见好好吗好โอเค เหนื่อยไหมครับ แล้วพวกเธอไปข้างบนทำไม ใคร ใครบอกนะ ใคร เขานี่ใคร อ่ะ อะไรนะครับ โอเชียเขาประกาศ คนเราก็มีผิดพลาดกันบ้าง ตายแล้ว ไม่ให้อภัยด้วยตายแล้ว เธอมาทำบ้านใช่ไหม หยอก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  มาโอ้โห กำลังเดินไปแล้วทุกคน โอ้โอ้โอ้ อ่าไม่เป็นไร ผมผมอยู่ให้นานๆเลยแล้วกันรอจนกว่าทุกคนจะกลับมา โอเคครับ อะไรนะครับ ใส่เสื้อคอเต่ากี่องศา จริงจริงตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นเสื้อคอเต่าคือแบบรีบมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หยิบเสื้อตัวนึงแล้วก็ออกมาเลยเนาะนี่คือชุดที่หยิบทุกอย่างแล้วก็ออกมาเลยนะครับ จริง อันนี้อันนี้แทบอันนี้แทบไม่ได้ตั้งใจแต่งตัวเลยนะ อะไรนะครับ ขอบคุณครับ คือบางครั้งอวยเกินไปผมก็เขินเหมือนกันครับ อะไรนะ อวยอะไรนะ ความจริงใช่ไหม หล่อไหม เออดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายน้องลง TikTok เอา เอานะ อีกรอบนะอีกรอบนะ ใครนะเมื่อกี้ สามสองหนึ่ง ผมหล่อไหมครับ คือบางครั้งนะครับ เราก็หนักใจเหมือนกันนะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวที่มากันเนี่ยสามสองหนึ่งหนีหนีงานมาเพื่อเธอคนเดียวว้าว รับไปเลยครับ Lucido L เส้นหนึ่งครับเอาไม่มี อ่า นี่คือคนมาครบแล้วใช่ไหม ครับ งั้นระหว่างที่เราคนเรามาร้องเพลงกันดีกว่า โอเค ได้ไหม ร้องร้องเยียวยาได้ไหมครับ ฮะ เยียวยาได้ไหมครับ สมมติว่า I love ยังไงสามสองหนึ่ง ได้ไหม ได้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 รอที่คนเปิดเพลง ยังยังไม่ต้องไม่เปิดไม่ต้องเปิดนะ หากว่าเขานั้นเธอไม่เคยสนใจ หากแพ้เธอยัง ไม่พอ ส่งใจเธอมา ให้ฉันได้เยียวยาและรักษาได้ไหม ฉัน เธอ หาที่มา ทิ้งตกมา โอเค เขาบอกว่าเพราะมากแต่ฉันไม่เข้าใจเลยเลยครับ อะไรนะครับ อะไรนะ ครับผม อะไรนะครับ ยาสระผมที่คุยกันตอนนั้นคืออะไร เราไม่ได้ดีลอะไรกันเลย ลูกคุณหนู อ๋อ อ๋อ อยากให้พี่ร้องเพลงลูกคุณหนู แต่พี่บอกให้น้องสระผม เกี่ยวอะไรวะเนี่ย งงไปหมดเลย
จุง spoil
ถ้าให้พี่ร้องลูกคุณหนูน้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์น้อง
น้องจุง
เดี๋ยวพี่จ่ายพี่จ่ายให้สิบเปอร์เซ็นต์
น้องจุงคะ
อ่ะ
spoil โชว์ในคอน
ครับ อุ้ยพูดเพราะจังเลยครับ
spoil โชว์ในคอนหน่อย
spoil โชว์ในคอนหน่อยครับ
ใช่
จริงๆมันก็มีหลายท่าอยู่นะครับ
ของน้องของน้อง
ถ้าจะรักโอ้ย โอ้ย ติดติดมุกอะไรแบบนี้มาจากเพื่อน นะ เธอ เธอนะครับ เอ่อถ้า เอ่อคอนเสิร์ตพี่บุญใช่ไหมครับก็จะคอนเซปต์ก็จะเป็น bouncy หน่อยครับ bouncy ก็จะมีความแบบ แบบสมมติว่าไม่ spoil ท่าเต้นนะแต่คล้ายๆ Smarter be smarter เออเออ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันก็จะมีความแบบมันก็จะมีแบบเออเอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็คือบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เต้นแบบนี้ที่ไหนหรอกครับเพราะเป็นคนขี้อายครับ ก็ คือแบบ ก็จะแบบมีอาจจะมีสาวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีสาวเราก็แบบเออเออเอออะไรอย่างเงี้ย อะไรนะครับ มองไม่ทัน อะไรนะ อะไรนะลูก โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ แม่ก็รักหนูนะลูก ขอบคุณผมก็รักแม่เหมือนกัน แต่ผมแม่น้อยที่เนี่ย ในเสียงแม่มีคนเดียวเลยเนี่ย นะ
น้องจุงพูดเรื่องเวิร์กช็อปหน่อย
อะไรนะครับ
เวิร์กช็อป
Work to work
เวิร์กช็อปเวิร์กช็อป
อ๋อ ผมงงอะไรให้ให้ to work อะไรวะ workshop ใช่ไหมครับ ผมพูดได้เลยว่า ไม่มีหมามีถูกใจสิ่งนี้นะครับ เราจะล้างเผ่าพันธุ์หมามี ออกไป เราจะทำเหมือนสิ่งสิ่งที่เรียกหมามีไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน จริง มีคนแบบมองหน้าใส่กันแล้วก็ว้ายเธอจะหายไปแล้วอย่างเงี้ย อ่า อะไรนะ อันนี้ก็ <laughs> เปิดศักราชใหม่จากโฟร์แม่เป็นโฟร์แฟนนะครับ บาปด้วย อะไรบาปบ้างนะครับ ฝั่งนี้มีคำถามไหมครับ อ่ะครับอ่ะฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน แป๊บนึงลืม ก็ลืมไปแล้วจะถามอะไร อ่ะ อันนี้คือคำถามหรือประโยคบอกเล่านะครับ อะไรนะครับ อะไรมันแพงนะครับ อะไรนะครับ พี่ว่ามีแก้วหลายใบครับ ว้ายตายแล้ว แก้วเต็ม ยาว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 มีแก้วหลายใบไง ใช่ เทให้พี่หมดเลย ไหนมีใครมีบ้างที่บ้านมีใครมีแก้วอีกไหมครับ นี่งั้นผมซื้อมุกนี้ต่อนะ พ่อพ่อขอยี่สิบหน่อยครับ เอาฝั่งนี้บ้าง ผม Ask Papa ไหนมีใครถามอะไรอีกไหมนะ ใครถามใครไหมอะไรนะครับ อโลอโลกาเนะอะไรนะ โอมากาเสะอร่อยไหม อร่อยที่สุดเลยครับ มัน อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก การที่ตารางจะ ตรงกันอย่างนี้ครับ อะไรนะฮะ lobster ได้กินเอาโอ้โอ้โอ้ ไม่มีนะ ไม่มีไม่มีส่วนมากเป็นแบบซูชิโรลนะครับ ใช่ มีเหรอไม่ไม่ไม่น่านะเดี๋ยวแต่จริงๆก็ plan ทริปทริปกินข้าวอื่นแล้วนะครับ จองร้านแล้วด้วยอ่ะ
ไม่ได้กินฟรีเหรอ
จ๋าจ้า อะไรนะครับ
ไม่ได้กินฟรีเหรอน้องจง
ไม่ไม่ได้กินฟรีไม่ตังเลี้ยงครับ เอ๊ ไม่ได้ขิงนะ สุดท้ายก็ผัดกันจ่ายอยู่ดี เนาะ เนาะ รอบหน้าเหรอครับ ถ้าแพงมากก็ให้เขาจ่ายเหมือนเดิม หยอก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 ก็หารหารกัน อะไรนะครับ เอ่อ แม่ไม่ให้มีอะครับ คุณแม่คุณแม่แบบบอกว่าต้องแบบตอนสักสามสิบอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะครับ สี่สิบก็ได้นะครับไม่ติดเลย อะไรนะครับแต่ อะไรนะครับ ดังก็สามสิบหรอ
สี่สิบสี่สิบ
คือคุณแม่ดังจะให้ดังมีแฟนตั้งแต่สามสิบสี่สิบ
สี่สิบ
สามสิบสี่สิบ
สี่สิบ
อ๋อ ตายแล้วไม่ได้พูดเป็นลางนะผมไม่รู้เหมือนกันผมจะอยู่ถึงห้าสิบหรือเปล่า อะไรนะ แต่เขาบอกว่าแต่ผมไปดูดวงมา ใครพูดนะพี่ ขอ ขอให้หาเจอนะครับ จำได้ไหมสองปีที่แล้วจุงก็มาที่นี่ ขอโทษนะเมื่อวานผมกินอะไรผมยังจำไม่ได้เลยนะ จริงๆแต่ผมจำได้ผมใส่เสื้อยีน ทำผมประมาณนี้แหละ ใช่ไหม ไม่หรอพูดเลยหรอ โอเค เจอครั้งแรก ตอนรักแรกมันลืมยาก ภาพผู้เยาว์เหรอ แย่ละ มันมัน มันดีมาจากไหนนะ จากเอสป่ะใช่ป่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เชิญเนาะ ทำอะไรกันอ่ะ เราเราเราต้องเต้นแบบเออการแสดงแบบนี้เจอกันใน Heart Killer ครับอ่ามีใครมีคำถามอีกไหมอืมโอเคมาตรงกลางครับมีเนยเฮ้ยแต่ผมเห็นมีเนยเขาอยู่สนามบินนี่ใช่ไหมเห็นอยู่ในคลิปอ่ะชอบมากเออจะ生日快乐，祝你开心。生日吗？你骗我！你的生日什么时候？
七月二十四已经过了，但我也想要。
你ไม่เข้าใจ 你说的很快啊！
我是七月二十，我七月二十。
พูด พูดเร็วพูดไม่เข้าใจ
July twenty, July twenty, me. Passport, I can show you passport.
Show me passport.
Yes. Okay. I show you.
生日快乐。เขาเจอคนจริงแล้วหนึ่งเดือนนะโอเคไม่มีใครถามอะไรเลยใช่ไหมแต่จะถ่ายรูปอะไรนะจุงเอาจริงนะคือคือนึกไม่ออกเหมือนกันนะสมมติว่าถ้าไปแฟนมีตที่จีนอ่ะก็คือหัว你知道吗？在泰国，老公的意思是婆，是不能叫。如果你想你想叫我的话，老婆、老儿子，老老公说ผัวขาโอเคโอเคไหมโอเคเราเราไปสอนอะไรเขาเนี่ย不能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 ที่ไหนที่ไหน จีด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 ี มาเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะครับ โอเคไหม พี่นาลีครับ อะไรยังไง อ๋อวันศุกร์อาทิตย์ที่แล้วแข่งเต้นได้ที่หนึ่งเออ เก่งมาก ทำถึง ทำต่อไป อะไรนะครับ เต้นฉ่ำให้พี่ดูได้ใน TikTok